ท่านผู้ชมยังคงจำคลิปก่อนได้ไหมครับ ที่ผมบอกไปว่า ถ้าเป็นสไนหรือโล่เนี่ย ถ้าซอมบี้มาเยอะๆ อย่ายืนวัดให้วิ่งอ้อมห้องเอานะครับ ในวันนี้ท่านผู้ชมครับ ซอมบี้ที่มันเยอะๆเนี่ย มันก็คือระดับสองครับ แล้วเล่นกันเนี่ยเล่นกันสองคนสามคนเราจะเอาไม่อยู่นะครับ มันยากมากนะ ซึ่งใช่ครับยากกว่าโหมดยากสี่คนซะอีก แต่ปัญหาก็คือว่าผมเนี่ยก็จัดการทีมไม่ค่อยดีมากนักอ่ะก็ ผมบอกว่าสิบเก้าบางทีเขาก็ไม่มาอะไรพวกนี้นะครับอืม ผมก็พยายามอยู่นะพยายามบอกเขาอยู่นะครับ แล้วในวันนี้ท่านผู้ชมครับ ผมจะมาพิสูจน์ให้ดูนะว่า ถ้าเราเล่นกันแบบเนี้ย เล่นกันแบบนี้ท่านผู้ชมครับ ไม่เล่นแบบนี้เอาเป็นว่าเราตายแล้วกันเหลือแพทย์ เอ่อสองคนสไนเปอร์หนึ่งนะครับซอมบี้มักจะลุมสไนเปอร์ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาดูสองสถานการณ์นะครับสองรูปแบบนะที่เราเป็นโล่กับ เป็นสไนเปอร์นะครับว่าจะจัดการยังไงเมื่อซอมบี้มันเยอะๆคือเอาจริงๆผมว่าตัดปัญหาได้ก็ดีนะไปเล่นโหมดยากเลยอ่ะเนาะ อ่าอันนี้เนี่ยมันมีอยู่สามคนใช่ไหมครับทีมผมมีอยู่สามคนเนาะ เราจะเล่นกันโหมดกลางนะครับ อ่าอันนี้ซอมบี้มาแล้ว ซอมบี้มาแล้วเยอะๆเลยเอาเยอะๆเลย เดี๋ยวผมจะวิ่งนะครับวิ่งให้ อ่าเรียบร้อยตายโอเคสมใจนายแล้วนายทหาร ขอให้โชคดีนะ ปัญหาก็คือปืนนี่แหละจะพังครับโอเค แล้วก็ยิง คือมันเร่ง damage ได้นะครับเร่ง damage เร่งความเร็วได้ skill ของสไนเนี่ย คือเวลากดใช้แล้วกดยิงไปครั้งหนึ่งเนี่ยจะสังเกตได้เลยว่ามันเร็วมากนะครับ ให้เราวิ่งอ้อมห้องแบบนี้แล้วก็ไม่มีอะไรนะครับรอ skill cooldown แล้วก็ยิงไปนะ หรือว่าเราโดน ซอมบี้เนี่ยลุมมากๆนะครับเราวิ่งเลยวิ่งอ้อมห้องเลยเพราะว่าเราเล่นระดับสองนะครับมัน ตีเราแรงนะครับเราก็บางด้วย ให้อารมณ์แบบว่าคล้ายกับ assassin <laughs> ในเกมอื่นนะนักฆ่านะครับตีแรงวิ่งไว แต่เสียอย่างเดียวเท่านั้นบางเป็นกระดาษเลย เราก็ต้องสวมบทบาทเป็นตัวนั้น คือตัวที่มันเป็นลูกกระจอกมันใช้เวลาไม่นานหรอกครับ เราก็ฆ่าได้แล้วเพราะว่าเลือดมันอยู่ที่ร้อยหนึ่ง ร้อยยี่สิบเอง skill สไนเปอร์ซัดไปครั้งหนึ่งเนี่ยก็ปาเข้าไปเจ็ดสิบใช่ไหมสองนัดก็น่าจะบินหมดแล้ว อ๋อแล้วก็ใครที่เล่นเป็นสายแพทย์เนี่ยฝากไว้ด้วยนะครับ อ่าผมไม่ได้จะอะไรนะแต่ก็อย่าไปพึ่งยาจาก skill มากเกินไปนะครับเพราะว่ายาจาก skill เนี่ยมันต้องมี cooldown ใช่ไหมถ้าเลือดเราเยอะถึงขั้นวิกฤตเนี่ยหรือว่าซอมบี้มันมี skill ที่จะน็อกเรานะครับก็ทำให้เลือดเต็มไปเลยนะแพทย์เนี่ยเพราะว่าแพทย์เนี่ยมันมี skill heal ไงยาก็อาจจะ ไม่ได้หมดไปขนาดนั้นนะครับ ถ้ามีตัวสองตัวอย่างนี้ก็ยิงไปเลยครับ สไนเปอร์ก็ยิงไปเลยไม่ต้องวิ่งอ้อมห้องอะไรนะ อันนี้ผมให้เขาไปเลยนะครับชุดแพทย์ระดับสองนะ อ๋อถ้าเขาก้มลงแบบนี้นะครับถ้าเขาหมอบอยู่แบบนี้แปลว่า skill เขากำลัง cooldown อยู่นะครับเขากำลังรอ skill อยู่ อ่าห้องนี้ครับโอ้โห สามคนยังไม่รอดเลยแล้วนายจะรอดไหม อ่าเดี๋ยวผมล่อให้ผมเป็น snipe พอดีเลยผมเอา snipe มาเพื่อการนี้เพื่อมาล่อให้เลยอ่ะ มันลุมตัวนั้นกี่ตัว โอ้ผมว่าแพทย์ไม่รอดแน่ ยืนวัดนี่ยิ่งไม่รอดเลยยืนวัดแหละ โอ้ปืนเข้าไปแล้ว ไอ้เรื่องเอาปืนเนี่ยไม่รู้ว่ามันทำได้นั่นหรือเปล่านะ มันทำได้ทุกเครื่องหรือเปล่านะครับ โอ้ซอมบี้ทหารนี่เลือด ขนาดนี้เลยเหรอสองร้อยเลยเหรอ ไม่อยากจะเชื่อเลย ชีวิตมันจะแขวนอยู่บนเส้นด้ายจริงๆครับจังหวะนี้ เอาจริงๆอันนี้ใช้เวลานานมากนะครับแล้วไม่ใช่ทุกคนด้วยอ่ะที่จะทำได้นะครับแต่อีกแบบนึงเนี่ย ทุกคนทำได้อ่ะผมว่านะอันเนี้ย ไม่ต้องไปถลำลึกเหมือนกันกับผมก็ได้นะครับ คืออันนี้เนี่ยผมทำให้ดูเฉยๆว่าอ๋อถ้าซอมบี้ลุมสไนเยอะๆเนี่ยสามตัวขึ้นไปเนี่ยเราวิ่งเนี่ยช่วยได้ แล้วเราก็ใช้ skill เล็งไปใส่ตัวอื่นด้วยตัวที่อยู่ใกล้เราด้วย ประมาณนี้แหละครับแต่เอาจริงๆอ่ะเล็งใส่ตัวที่มันตามเราน่าจะดีที่สุดนะสามตัวนี่ก็ได้เยอะแล้วอ่ะอุ้ยถ้าเป็นโหมด hard นี่มันตามเราสองตัวนี่ช่วยเพื่อนไปได้เยอะเลยนะเพื่อนก็ยิงไปอะไรพวกนี้เราก็ล่อนะ ช่วยได้อยู่นะครับ อ่า โดนสับขาหลอก ฮ่า โดนสับขาหลอกซะแล้วครับ ซอมบี้กรดนะ จำที่ผมบอกไปได้ไหมครับว่าถ้าเราออกห่างซอมบี้จะลาจนสักนิดนึงนะครับ skill cooldown ของมันก็จะ cooldown ละ พอเราไปให้มันตีครั้งหนึ่งเนี่ย ครั้งสองมันจะใช้ skill เลยนะครับ แต่ไม่ใช่ว่าเราตีมันมันจะไม่ใช้ skill เลยนะ มันก็ใช้เหมือนกันครับ แต่ถ้าเราแบบโดนคนเดียวนะ เราอยู่คนเดียวแบบนี้สถานการณ์คับขันแบบนี้นะครับ คือเพื่อนตายหมดแล้ว เราต้องไปให้สุด ประมาณนี้แหละครับ ก็ต้องทำแบบนี้นะ แต่การไปให้สุดเนี่ย มันมีราคาที่ต้องจ่ายอ่ะ ก็คือเพื่อนเนี่ยจะเบื่อเอาได้นะครับ แล้วก็เลิกเล่นออกไปเลย ออกจากเกมนี้เลยนะครับ แล้วก็ไอ้พวกนี้อ่ะ ก็คือเขาแบบว่ารอไม่ได้นะครับ รอไม่ได้ มัน มันนานเกินนะครับ อันนี้ก็สำคัญเหมือนกัน เราอยากดูไหมครับว่านายทหารท่านนี้จะไปถึงขนาดไหนนะครับ เราดูไหม เราจะได้รู้กันเลยว่านายทหารท่านนี้เขาจะไม่ดี อย่า อย่าไปเรียกว่าทหารเลย เอาเป็นว่านักสู้แล้วกันนะ นักสู้พันข้าวเจ้าแล้วกัน ข้าวเหนียวอะไรก็ว่ากันไปนะครับ <laughs> ไปไป เราไปดูกันดีกว่าครับ อันนี้เนี่ยเราต้องรีบฆ่าเจ้าอ้วนขี้เถ้านะครับ วิ่งอ้อมห้องเนี่ยจะยากแล้ว เพราะว่ารังสีของมันเนี่ยกัดชุดนะครับ มันจะทำให้ชุดเราเนี่ยพังนะครับ ก็ต้องรีบฆ่าไปอ่า อันนี้ห้องบอสสุดท้ายครับ ถ้ารอดนี่หนักแล้วนะ หนักแล้วนะเนี่ย ถ้ารอดนี่ท่านจะโหดเกินไปแล้ว <laughs> จริงครับ อันนี้เป็นห้องสุดท้ายจริงๆแล้ว แล้วชุดของเขาเนี่ยก็ เออยาด้วยอะไรด้วยเนี่ย ถึงขั้นวิกฤตจริงๆ เอาไงแหละทีนี้ ปืนไม่น่าพอนะ โอ้โห จังหวะดี เอาไงดีเนี่ย เอาไง โอ้ยลุ้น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 มาก โบะเข้าไปยี่สิบสี่อีกนัดหนึ่งเท่านั้นอุ้ย โหดมากถ้ารอดไปได้นี่ไม่ใช่ธรรมดาแล้วนะเนี่ยคุณไม่ใช่คนแล้ว ถ้ามันตีไกลมันรู้ คุณตายนักขุดเหมือง บอสในนี้ตีไกลชิปเลยอ่ะ มาครับรอบต่อไปเนี่ยผมจะเป็นโล่ให้ดูนะครับนะ ว่าโล่เนี่ยมันต้องเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับคือโล่ไม่มีอะไรมากเลยนะท่านผู้ชมถ้าเราไปที่ห้องที่มันมีซอมบี้เยอะๆเนี่ยแนะนำว่าให้วิ่งอ้อมห้องแต่ถ้าเป็น ธรรมดาเลยธรรมดาเลยซอมบี้ไม่ได้ลุมเราเยอะเนี่ยก็ไม่ต้องวิ่งนะครับไม่ต้องวิ่งอะไรเลยก็ก็ไปยืนวัดเลย อันนี้เนี่ยในสถานการณ์ที่ซอมบี้ลุมนะครับสไนเปอร์กับโล่เนี่ยผมแนะนำเป็นอย่างยิ่งเลยว่าวิ่งอ้อมห้อง ตัดภาพมาที่ห้องนี้ครับโอ้เราได้รับฉายาเลยว่า ห้องรวมบี้นะครับซอมบี้นี่เยอะจัดเลยปะลูกซองเราจะล่อเอาให้หมดนะครับอย่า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 ไปตามสไน อย่าไปตามสไนผมจะล่อเอาให้หมดเลย ไม่หมดไม่หนี มามาตามมาตามมา เอ้ยหมดหรือเปล่าอ่ะมันเหลือให้เออเหลือให้เขาตัวหนึ่งเลยจัดการไปเลย เหลือให้ตัวหนึ่งอะ ทั้งหมดนี่โล่ตีได้นะครับเพียงแค่เราใช้ระเบิดนะระเบิดแล้วก็ยิงไปนะครับโล่ตีได้มีจังหวะตีด้วย อ่าเราวิ่งอ้อมเลยครับพวกนั้นก็ยิงไปซอมบี้ไม่ไปหาหรอกถ้าไปหาบอกเดี๋ยวจะไป ยิงล่อเอา อ่าเราวิ่งแบบนี้ครับโอ้โหมีจังหวะด้วยนะ จังหวะ skill ระเบิดเนี่ยระเบิด แฟดเนี่ย ถ้าบึ้มลงก็คือเราไปยิงได้เลยนะครับเป็นจังหวะของโล่แล้วที่จะยิงศาสตร์นะ ก็วิ่งอ้อมห้องประมาณนี้แหละครับ ถ้าซอมบี้ลุมเยอะนะโล่เนี่ยมันช่วยเพื่อนได้เราห้ามตาย <laughs> เราอย่าตายนะถ้าเป็นไปได้เออแต่ถ้าเล่นระดับยากนะโหมด hard เนี่ยถ้ารู้ว่าตัวระเบิดอยู่ด้านหน้าเนี่ยโล่ผมให้ไปเลย ให้ไปเลยไปพีชีพได้เลย หรือใครคนนึงไปก็ได้โล่ไม่ไปก็ได้เป็น อะไรไปก็ได้อะนะครับ อ่าจังหวะนี้โล่ได้เวลายืนวัดแล้วครับ เราต้อง ล่อตัวนี้นะล่อตัวนี้ให้หันไปอีกทิศหนึ่งนะครับ มามาเราต้องยิงด้วยนะเราต้องยิงด้วยนะครับตัวโล่เนี่ยมัน มันจะเล็งสไนด้วยเล็งมือปืนตัวอื่นด้วยนะครับเราต้องยิงแบบถี่ๆเลยถึงแม้มันกลางโล่เราก็ต้องยิงนะครับทำให้มันสนใจเรานะ ถ้าเราไม่ยิงเนี่ยมันจะหันไปหามือปืนของเรานะครับ แล้วมือปืนของเราเนี่ยจะยิงไม่เข้านะ อ่าประมาณนี้แหละครับ โล่มีจังหวะยืนวัดนะท่านผู้ชมมีอยู่นะ อ่าเราตายห้องนี้นะครับทุกคนนะห้องนี้เนี่ยเป็นห้องสุดท้ายเลยนะครับที่เออผมจะมีชีวิตรอดนะครับ เออผมบอกไปหรือยังเรื่องบั๊กยาเนี่ยเอายาเยอะๆเนี่ยมันเปลี่ยนแล้วนะครับการที่เราจะเอายาเยอะๆเนี่ยมันเปลี่ยนแล้วนะ ไม่รู้ว่าเปลี่ยนหรือว่าผมจำไม่ได้ครั้งก่อนนะครับเราจะเอายาหรือจะเอาปืนก็ได้ ทุกวันนี้น่าจะได้หรือเปล่าผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับ เราวิ่งอ้อมครับวิ่งอ้อมผมพยายามยิงอยู่นะเพราะว่าปืน ของอีกคนเนี่ยพังแล้วครับพังแล้วแล้วเป็นโล่เนี่ยไม่ได้เอาปืนเลยนะครับเอาแต่ยานะ อยากลองดูเหมือนกันว่าเอาทั้งโล่เอาทั้งยาเนี่ยจะเป็นยังไงแต่ก็ไม่น่าได้แหละท่านผู้ชมนะครับแค่ลองเฉยๆไม่ใช่ว่าจะเป็นไปได้เลยนะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็แค่มาบอกว่าวิ่งอ้อมห้องเนี่ยมันช่วยได้นะครับแค่นั้นเองนะ